กราฟสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น มายคราฟเอาชีวิตรอดกันต่อนะครับ มัน อี พี ที่แล้วที่เราสร้างบ้านไว้นะก็ผมยังไม่มีทุนสร้างต่อนะเดี๋ยว บ้านก็หลังใหญ่อยู่ นะครับ เดี๋ยวเราจะอันนี้เราจะมาทำนี่ครับผม pickaxe เพชร นี่ก็แค่ครับธรรมดานะเราจะ enchant มันครับผม enchant มันนี่ที่ผมหายไปนานๆไม่ใช่เพราะอะไรครับ ผมไปเลี้ยงวัวอยู่นะครับ เนี่ย ตอนนี้คือแบบแหลกมากแหลกมาก ก็อะไรก็โตหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเอา ไอ้ที่ปีนก่อน ขึ้นไม่ได้แล้ววัวจะออกคอกอยู่แล้วครับ เอ่อขนแกะมาหนึ่ง ขนแกะมีอีกไหมอ่ะ ขนแกะไม่มี เอาออกมาสองนะแล้วเราก็จะคราฟเป็นกรรไกรครับผม นี่ได้กรรไกรแล้วนะ sharpen ใช่ไหมอ่าถูกป่าวะ นะครับแล้วก็ไปตัดขนแกะกัน เราสามารถตัดเป็นหญ้าได้ด้วยนะเนี่ยเออเนี่ยเห็นไหม ได้มาสองเลย ได้ขนแกะมาแล้วครับผม เรานี่อ้อยมันก็ไปปลูกเพิ่ม ว่าจะมาทำโอ้ยฝนตก เราจะได้ทำตัว enchant กันนะครับผมวันนี้ ตัว enchant โอเค ครับเออ เป็นอันนี้นะครับ เป็นอะไรเป็น ไว้คาเฟ่ อ่ะถูกป่ะคาเฟ่ป่ะเนี่ย โอ้ฝนตกครับผม อย่างว่าอย่างนี้นะครับคือเราจะลงไปได้เราก็ อ่า เราจะฆ่าวัวไป ไว้เยอะไม่ได้แล้วแหลก แหลก แบบ แหลกมาก กระโดดฟันนะครับผมกระโดดฟันทีเดียวมันจะตายนะ เห็นไหมนี่ ขอลดเสียงเกมนะครับเพื่อไม่ให้มันเสียงดังเกินไปนะ วัวแตก มันมีอีกอันหนึ่งอยู่นี่ วัว โอ้หลายตัวนะครับทุกคนเนี่ยดูดิอีกเยอะ จริงๆฆ่ามันไว้เหลือแค่สองตัวก็ได้ครับเหลือไว้ขยายพันธุ์นะ ตาย พวกเองต้องตาย นี่ ส่วนมากไม่ได้หนังอะได้แต่เนื้อ ดูดิ จะพอทำตัว enchant ไหมเนี่ยอุ้ยเอาผ่าด้วยทุกคน โอ้ยากหายากนะครับที่มันจะเกิดทีนึงนะ ในเกมอะเวลามีฝนตกก็ฟ้าผ่า อันนี้ก็ฆ่าวัวไปกับเอื้อ ใครตีอะ อ๋อมันหิว ไม่ว่าใครตีใคร ฆ่าวัวต่อครับผม ตี จะเหลือไว้สองตัวนะ อ๋อฟ้าผ่าต่อหน้าต่อตา อ่าถ้าผ่าอย่างนี้มันมีสิทธิ์เกิดที่จะเป็น ม้าโครงกระดูกนะครับ ม้าโครงกระดูกคืออะไรคือม้าก็ม้าปกตินะครับแต่ว่ามันถูกฟ้าผ่าแล้วก็ กลายเป็นโครงกระดูกนะแล้วมันจะมี skeleton เนี่ย ขี่ตามหลังเรามาอ่า มันจะมีเวอร์ชันหนึ่งที่เราขี่ไม่ได้นะครับ โอเคเหลืออีกสองตัวได้หนังมาสี่สิบเก้า เนื้อมาชุดกว่า โอ้ เยอะนะ โอเคอะเยอะเลย เราก็จะมีเนื้อกินแล้วจะไม่ได้กินแครอทพลังงานไม่น้อยเลย ผมยังไม่ชอบเลยแครอทเลย มันต้องรีบกิน นะครับผมแครอทให้หมูกิน แครอทให้หมูกินมันจะผสมกันเลยนะครับผม นี่ดู นี่เป็นลูกหมูสุดยอด เนี่ยแครอทเป็น เราสามารถนอนได้ไหมอ่ะอ๋อนอนได้เวลาฝนตกฟ้าผ่าอะไรเงี้ยนะครับเราสามารถนอนได้นะแต่ว่า เฉพาะเวลาที่ฝนมันตกแล้วที่เป็น เราจะนอนได้เฉพาะเวลาที่ฝนมันตก ฝนตกเวลาฟ้าผ่านะครับ เราจะเออเอาใหม่เราจะนอนได้เฉพาะเวลาที่มันฝนตกแบบเป็นฟ้าผ่านะครับ ตกธรรมดามันจะไม่ให้นอนนะ ก็มันก็หายากเนาะสำหรับฝนตกแล้วก็ฟ้าผ่าด้วย แต่ความสุขเหนือการทำคลิปครับมันก็ต้องนอนอ่ะนะ เพื่อไม่ให้คนดูดูลำบาก นะครับ โอเคครับ ไปกันต่อเลย โอเค แล้วก็มาเอาอ้อยนะ เพื่อไปทำสมุด ก็ใช้เยอะหน่อยนะ เยอะมากเลยแหละ ในบ้านผมมีอยู่ประมาณอีกชุดสองชุดนี่แหละ นั่งฟาร์มนะครับ ที่ไม่ได้ลงคลิปก็เพราะงี้แหละ โอเคครับผม ต่อไปนะ พอเราได้มาแล้วใช่ไหม เอ่อ โอเค เราได้มาแล้วเนาะ เราได้อ้อยมา กับหนัง ต่อไปทำอะไรครับ ทำสมุดครับ ต่อไปทำเป็นสมุด เพื่อมาทำเป็นชั้นหนังสือ แล้วก็มาทำเป็นโต๊ะคราฟด้วย เอาเพชรมาสองก้อน เอ้ยไม่ใช่ก้อนสองก้อน เอ้ย สองก้อนครับ สองก้อน แล้วก็ มี อะไร สมุดครับ มีอ้อยผมไปฟาร์มมาก็ก็เยอะอยู่นะ เออ สองชุดเลยเหรอ โอ้สุดยอดเลยนะ คาไปเลยครับผม นะครับ โอเคนะ พอเราได้มาเท่านี้นะ เราก็คาเป็นสมุด แล้วก็คาเป็นโต๊ะคราฟนะครับผม นี่เราได้แล้วโต๊ะคราฟสุดยอด Enchantment Table นี่ครับผม Table ก็โต๊ะนะครับ โต๊ะ Enchant นี่ได้แล้ว เราก็สามารถเอาอันนี้ไปใส่ได้ อันนี้ได้ Unbreaking พังยาก พังยากกับ Efficiency Efficiency ก็คือจะขุดเร็วนะครับ คือขุดบล็อกพวกเป็นหินเนี่ยเร็ว อ่า แล้วก็ทำเป็นหนังสือ ทำเป็นโต๊ะตู้หนังสือนะครับผม ไม้มาเพิ่ม โอเค ไม้เราใกล้หมดแล้ว เราต้องไปฟาร์มเพิ่มมาแหละ เอาไม้โอ๊กดีกว่า อย่างนี้ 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 แล้วก็ตู้หนังสือท้าตรงไหนวะ อ๋อ ยังไม่คาหนังสือ เมื่อกี้ผมคาเป็นหนังสือมา โอ้ น่าจะใช้เยอะอยู่นะครับ สำหรับไปตู้หนังสือนะ เอาสัก การก่อนแล้วกันตู้หนังสือ ไม้ไม่พอ โอเค วางนี้นะครับ อย่าวาง ห้ามวางติดอันนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่ามันจะไม่ มันจะไม่เพิ่มเลเวลนะ อ่า โอ้ วางถูกปะวะ โอ้ ผมวางผิด จบแล้ว หนึ่ง สอง สาม นี่ครับ ผมวางหนึ่ง สอง สาม ทุบตรงนี้ออกนะ ทุบออก วางไหม หนึ่ง สอง สาม นะครับผม หนึ่ง สอง สาม เนี่ยมันจะได้เป็นอันนี้พอดี โอ้ ผมเสียดายมากเลย ผมวางผิด แต่ไม่เป็นไรครับ วางตรงนี้นะ อ่า ให้สวยงาม โอเค ได้อย่างนี้แล้วใช่ไหม พอได้อย่างนี้ เราก็มาคาเพิ่มครับผม เพราะว่าน่าจะต้องใช้ประมาณ สิบห้า อัน สิบหก อัน หรือเปล่าไม่รู้นะ อันนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจ น่าจะได้อีกประมาณ สามสี่ อัน อืม อะไรวะได้แค่สามอันเองหรือ หนังวัวเราหมดแล้ว อุตส่าห์แบบเลี้ยงตั้งนานก็ได้แค่นี้นะครับ โอ้โห ไม่พออ่ะ เพราะว่ามันขาดเท่าไหร่อ่ะตอนเนี้ย เยอะยี่สิบสองเอง งูฟอร์จูน เฮ้ยทุกคน ฟอร์จูนนี่ดีนะ ดีมากๆเลย อ่า โอเคเอาหนังมา อ่า สิ่งอย่างหนึ่งที่จะบอกนะครับคือ ฆ่ามันก็ได้หนังนะครับ มีโอกาส drop หนัง เออ แต่เวลาฆ่าอูฐไม่ได้นะ น่าจะไม่ได้ อ๋อ เรามีหนังสือเยอะเลย โอ้ มาแล้วไม่พอ อ๋อ ว่าได้แล้ว เพราะว่าได้แล้ว เห็นไหม สุดยอดเลย เอามาอีกสี่อัน สี่อันน่าจะพอแล้วนะ โอ้โห แล้วผมก็ลืมสังเกตทุกคน หนังเราพออยู่ เออ แม่ ขาดอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วหมูมาดูในโต๊ะเราเนี่ย Unbreaking สามนะเห็นไหม เวลสามสิบแล้ว ผมจะมองอย่างนั้นเพื่อให้มันสวยงามนะครับผม ความสวยงามไหมเนี่ย ล้วนๆเลยนะ เออ ผมอยากได้เป็นฟอร์จูนอ่ะอันแรกอ่ะ เพราะว่ามันจะได้เวลาขุดแร่มันก็จะได้เยอะนะ ช่วงแรกก็เฮียครับเวลาเราเล่นนะ นี่ครับผม ยอด Unbreaking Expediency อย่างอื่นเป็นอะไรอะธนู ธนู Infinity เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ Infinity ครับผม แล้วก็เราจะมาคราฟให้ดูนะ ขอเวลา ผมโอเคครับผมเรามานั่งฟาร์ม skeleton ก็นานอยู่นะ เอ้ยสี่สิบเอ็ดเลเวลแล้วเราก็จะไปข้างบนกัน เพื่อเป็นการไม่ช้านะครับ ตัดคลิปแป๊บนึงโอเคครับ เราฟาร์มเสร็จแล้วนะเลเวลก็ได้มาสี่สิบเอ็ดเลเวลเลยสุดยอดเลย แล้วก็ตรงนี้ เราต้องใช้นี่นะไอ้ lapis lazuli เพื่อจะ craft นะครับผม มูไปดิ เฮ้ย นี่เห็นไหมตรงเนี้ย คือต้องให้ใส่ lapis นะ Infinity Punch Unbreaking เราจะเอา Infinity มาครับผม โอ้ โคตรแย่ ถึงมันจะ เนี่ยเห็นไหม อ่าแป๊บนึงนะ กระสุนสามสิบนะครับ ไม่ลดเลยเห็นไหม แต่มันก็ไม่ว่าจะดีอ่ะ ถึงมันจะมีเยอะก็เถอะ เนี่ย แย่มากเลย Unbreaking สาม น่าสนใจนะ Unbreaking นะทุกคน เฮ้ย Sharpness สี่เอานี้แหละ ปรับนี่ damage สิบเอ็ดครับผม Sharpness สี่เหรอ Unbreaking อีกแก Fortune สามอืม ไอ้นี่ก็น่าสนใจ อู้ดีดีเลยฮะ อันนี้ดีเลยฮะ นี่ดีเลย อ่า สุดยอดนะครับผม Silk Touch อืม Silk Touch ก็น่าสนใจนะ เอามาเลยแล้วกัน โอ้ อืม ก็มีโอกาสลุ้นได้ของแถมเยอะนะ เออจริงๆแหละ Minecraft นะ เป็นเกม อะไรอย่างนี้แหละเนาะ ก็เข้าใจกันได้ ก็เหมือนกับ อาร์ โอ วี อ่ะ เสี่ยงดวงสุ่มของอย่างเงี้ยนะบางคน Minecraft ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ แค่มันไม่เสียเงินนะนะ มันก็หาเลเวลในเกมเอาเออ มันก็ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เดี๋ยว แป๊บนึงจะเลเวลสามสิบละ เห็นไหมทีเดียวก็ตายเลย อ่าสามสิบละ เราจะ มา ทำชุดเกราะเหล็กกันนะ ชุดเกราะเหล็ก ตอนนี้เรามีอะไรบ้าง มี ขาดแค่หมวกกับรองเท้านะครับ หมวก แล้วก็กางเกง หมวกรองเท้าอะไรล่ะโถ นี้นะ ถอดชุดออกมาครับผม ลองเราจะเอาเสื้อก่อนแล้วกัน เสื้อ Blade Blade Protection ก็คือกันระเบิดนะ จริงๆเราก็ไม่ค่อยโดนระเบิดเลยทุกคน อันนี้ Blade Protection Blade Blast Blast ดิเออ เอานี้แล้วกันมา Protection สาม Projectile Protection กันธนู แล้วก็เวลาโดนยิงก็กันไปหน่อยนะ อันนี้ Blast Protection Blast Protection สอง เราจะใส่ชุดเกราะกันระเบิดเหรอ ก็ได้นะ Protection โอเค การปกติหน่อยแล้วกันนะ สุดยอดครับผม ไป เอหมูน้อย นี่ เราก็จะได้เป็นชุดเกราะม่วงนะครับผม อ่า อันนี้ปรับแสงนะทุกคน อ๋อ โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe and กดแชร์และกดไลค์กันด้วยนะครับผม ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ